สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุณเก๋อ
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่สะพานเทพหมีกันครับ สะพานเทพหมีหรือสะพานวานร ปัจจุบันอยู่ในบริเวณบ้านพักอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คลองประตูเทพหมีเป็นคลองหนึ่งบนเกาะเมืองในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ทอดยาวแนวเหนือใต้จากแม่น้ำลพบุรีทะลุแม่น้ำเจ้าพระยา ในอดีตเป็นของที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเกาะเมือง จากเอกสารของชาวต่างประเทศและจากซากของสะพานประตูเทพหมีทำให้ทราบว่าคลองดังกล่าวน่าจะกว้างถึง สิบสอง เมตรเศษ ที่กว้างขวางพอที่จะรองรับเรืออัญเชิญพระราชสาสน์เคลื่อนขบวนเรียงสามลำผ่านสะพานดังกล่าวได้ สะพานคลองประตูเทพหมีเป็นสะพานข้ามคลองเชื่อมระหว่างประตูเทพหมีกับคลองชะไกน้อย บริเวณวัดอแม ใกล้บ้านเจ้าพระยาบวรราชนายกเฉกอมัด ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าสะพานบ้านแขกใหญ่ ลักษณะเป็นสะพานสามช่องโค้ง เพื่อให้เรือสัญจรผ่านไปมาได้ โดยมีช่องโค้งใหญ่อยู่กลาง และช่องโค้งเล็กสองช่องด้านข้าง ช่องโค้งดังกล่าวมีลักษณะเป็นช่องโค้งกลีบบัว และใช้อิฐเรียงสันตั้ง เป็นอิทธิพลแขกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ลาลูแบร์ ราชทูตชาวฝรั่งเศส ได้เดินทางเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศสยามในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และได้เขียนบันทึกรายละเอียดเรื่องต่างๆเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยาไว้มากมาย สะพานวานรหรือสะพานเทพหมี เป็นสะพานที่เชื่อมถนนสองสายเข้าด้วยกัน คือถนนบ้านแห ฝั่งตะวันออก ซึ่งเป็นชุมชนถักแหข่ายดักปลา กับถนนพระงาม ฝั่งตะวันตก เชื่อมต่อกับสะพานบ้านดินสอ คือสะพานหน้าวัดบรมพุทธารามในปัจจุบัน และไปจรดถนนศรีสรรเพชญ เส้นทางสายนี้น่าจะเป็นเส้นทางสำคัญในประวัติศาสตร์อีกสายหนึ่ง เนื่องจากเป็นถนนที่มีสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น วัดอแม บ้านเจ้าพระยาบวรราชนายกเฉกอำมาตย์ บ้านเจ้าพระยาพระคลังโกษาปาน วัดพระงาม วัดบรมพุทธารามเป็นต้น และถนนสายนี้ถ้าดูจากภาพเขียนกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเขียนในราวปีพ.ศ. สองพันสองร้อยแปด และมีการคัดลอกโดยนักเขียนแผนที่ของบริษัท วี โอ ซี จะเห็นว่ามีการเชื่อมต่อกับถนนจีน ซึ่งแล่นผ่านชุมชนชาวจีน ทางทิศใต้ของกรุงศรีอยุธยา โดยแนวถนนนี้เกือบจะขนานกับกำแพงเมือง ผ่านคลองนายก่าย หรือคลองมะขามเรียง ศาลเจ้าแม่ทับทิม ไปถึงวัดหอรัตนชัย สะพานประตูเทพหมีปรากฏหลักฐานในการได้รับการบูรณะในครั้งแรกในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม พ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยมีข้อความในเอกสารจดหมายเหตุในการตั้งงบประมาณในการบูรณะสะพานเทพหมี โดยใช้คนงาน ยี่สิบ คน ทำงาน หกสิบ วัน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปัจจุบันคลองประตูเทพหมีตื้นเขินจนหมด ไม่เหลือสภาพของคลองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนเกาะเมืองเสียแล้ว แต่ยังพอมีร่องรอยของคลองให้เห็นบริเวณสะพานประตูเทพหมี หรือสะพานวานร ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จากขนาดของสะพานก็พอจะอนุมานความกว้างของคลองได้ และในยุคหลังมานี้ได้มีแนวคิดในการฟื้นฟูคลองเทพหมี เพื่อให้เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ต่อมามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ก่อสร้างอาคารเรียนสาขาศิลปกรรมคร่อมคลองประตูเทพหมี บริเวณสะพานประตูเทพหมี กรมศิลปากรมีมติให้ทำการรื้อถอนอาคารดังกล่าวจากแนวคลองตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ยังไม่มีความคืบหน้าประการใด เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณกบ โอบพาเที่ยว